มีข่าวด่วนถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเช้านี้นะครับสำหรับคนที่ ลงชื่อรับสิทธิ์ส่วนลดค่าธรรมเนียมการศึกษาไว้นะครับผม ก็วันนี้อาจจะมีเงินเข้าเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็สามารถเข้าไปตามลิ้งค์เดี๋ยวผมทิ้งลิ้งค์ไว้ด้านล่างนะครับ คลิกที่นี่เลย แล้วก็ใส่เป็นเลข รหัสประจำตัวนักศึกษานะครับ แล้วก็ เลขบัตรประจำตัวประชาชน แต่ถ้าหากว่าค้นหาแล้วไม่เจอก็อย่าเพิ่งตีโพตีพายหรือตกใจไปนะครับ ลองเข้าไปในบัญชีธนาคารที่เราผูกไว้กับพร้อมเพย์นะฮะ แล้วก็ลองตรวจสอบดูว่ามียอดเงินเข้าหรือเปล่านะครับ ถ้ามีเงินเข้าเรียบร้อยแล้วก็ถือว่าเข้าเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ หลายคนอาจจะสงสัยเนาะว่าทำไมฉันได้เท่านี้อะไรเงี้ยนะฮะ ส่วนลด 50% เขาคิดจะ ค่าธรรมเนียมการศึกษานะครับ ก็จะมีอีกค่าเทอม500 บาท แล้วก็ ค่าธรรมเนียมชุดวิชาวิชาละ300 บาทนะครับ ก็ลงกี่วิชาก็ตามนั้นเลยนะฮะอย่างผมเองนะครับ ลงเทอม 1/64 ไป 2 วิชานะครับ วิชาละ300 แล้วก็มีค่าบำรุง500 บาทก็เป็น 1,100 บาทนะครับ ได้คืน 50% ผมก็ได้คืนมาแค่ 550 บาทเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งยอดที่โอนเข้ามาในบัญชีผมเองก็ตรงกับยอดที่ผมคิดนะครับ ดังนั้นลองเอาไปคิดดูแล้วกันนะฮะ ถ้าลง3วิชาก็น่าจะได้แค่ 700 บาทเท่านั้นเองนะครับ ยังไงก็ถือว่าได้คืนก็ยังดีกว่าไม่ได้เนาะ ก็ถือเป็นข่าวดีๆแล้วกันสำหรับเช้านี้นะครับ